Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it.
โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาลองกล่องดรีมกับกล่องเวฟดูนะครับว่า รุ่นไหนจะวิ่งดีกว่ารุ่นไหนนะครับ นี่เป็นกล่องเวฟนะครับ K03H01 นะครับ แล้วก็นี่กล่องดรีมซูเปอร์คับนะครับ KZV A61 ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า กล่องเวฟกับกล่องดรีมแบบไหนจะวิ่งดีในสไตล์กล่องเดิมนะครับ มาดูกันครับ ก็เดี๋ยวเราจะใส่กล่องเวฟเข้าไปก่อนนะครับ กล่องที่ติดรถเป็นก็กล่องเวฟครับ แต่ว่าเป็นกล่อง remap นะครับ เดี๋ยวเราใส่กล่องเดิมเวฟเข้าไปก่อนนะครับ นี่ครับใส่กล่องเวฟเข้าไปแล้ว เดี๋ยวเราลองดูกันว่าวิ่งดีหรือไม่ดียังไง สตาร์ทก่อน นี่ครับ ดูรอบตัดของกล่องเวฟก่อนนะครับ รอบตัดที่ 9,600 นะครับ เราลองขับวิ่งดูครับว่าวิ่งประมาณไหนของเวฟไม่ค่อยรับเกียร์เท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ รอบตัดที่ 9,600 เองนะครับ รอบค่อนข้างจะ ประมาณปานกลางครับ แต่ถ้าเป็นพวกเวฟที่เป็นกล่องความจำ 48K ที่เป็นพวก KWW จะเป็น ตัดรอบที่ 10,000 รอบนะครับ แต่ตัวนี้ตัดแค่ 9,600 รอบนะครับ เราลองวิ่งดูนะครับว่า มันจะตัดยังไงประมาณไหนนะครับไปแล้วครับ หมอบแล้วครับ เกียร์3ดูนะครับเพื่อนๆหมอบให้ดูนะครับ3ไป4นะครับ4ก็หมอบนะครับเกียร์4ไม่น่าจะเดินได้นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ทำเครื่องมานะครับไปไม่รอดนะครับ เราก็ดูประมาณ2เกียร์3เกียร์นะครับ เราเอาเป็นว่าดูเฉพาะเกียร์3นะครับว่าเกียร์3มันตัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมลองเกียร์3ให้ดูไปแล้วครับ ดูเกียร์3นะครับว่าเกียร์3ของเวฟตัดเท่าไหร่นะครับ ตัดประมาณ100นะครับ รอบก็อยู่ประมาณ 9,600 นะครับ เดี๋ยวเราจะจอดแล้วก็ใส่กล่องเป็นกล่องดรีม Super Cub นะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ากล่องดรีม Super Cub ตัดรอบที่กี่รอบนะครับ แล้วก็ความเร็วเกียร์3ได้เท่าไหร่นะครับ กราฟในไฟล์ก็จะ ต่างกัน ทุกย่านรอบแล้วก็ทุกย่านน้ำมันแล้วก็ย่านไฟนะครับ แต่มันจะวิ่งใส่รถคันนี้มันจะวิ่งไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่า รถคันนี้ต้องใช้การจูนกล่องเพิ่มน้ำมันนะครับ ถ้ามาใส่กล่องเดิมรถมันจะน้ำมันบางนะครับ รถมันจะไม่มีกำลังนะครับ เพราะว่ากล่อง remap ผมเพิ่มน้ำมันมาเยอะ ประมาณนึงนะครับ อันนี้ผมมาลองให้เพื่อนๆดูนะว่าถ้าเป็นสายกล่องเดิมจะใส่กล่องเวฟหรือกล่องดรีมนะครับ แบบไหนจะดีกว่าหรือแย่กว่ายังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นกล่องดรีมจะดีกว่าที่รอบเครื่องนะครับ แล้วก็องศาไฟนะครับ ไม่เกี่ยวกับการ remap นะครับ ถ้า remap ก็ ดีทุกรุ่นนะครับ อยู่ที่คนรีนะครับ แต่ถ้าเป็นสไตล์กล่องเดิมผมว่ากล่องดรีมได้เปรียบนะครับ แต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบได้ดีก็ต้องไปเปรียบกับ พวก 110i ปี 2012 นะครับ จะเป็นของ KWW นะครับ รอบจะตัดที่ 10,000 รอบเหมือนกับดรีม Super Cub นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นกล่อง 110i ตัวประมาณ 2016 2017 2018 นะครับ เป็นพวก K03 H01 แล้วก็ K58 T81 นะครับ จะเป็นของที่ ได้ลดรอบลงมาเหลือประมาณ 9,600 9,700 นะครับ เดี๋ยวเราทำการจอด ข้างทางแล้วก็ใส่กล่องดรีม Super Cub ให้เพื่อนๆดูนะครับ แล้วก็ลองให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มันจะวิ่งประมาณไหนวิ่งดียังไง หรือว่าจะวิ่งแย่ยังไงนะครับ แต่ผมว่าน่าจะวิ่งอืดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่า น้ำมัน อัตราส่วนผสมน้ำมันไม่พอดีนะครับ เดี๋ยวเราจอดทำการใส่กล่องดรีม Super Cub ครับ นี่ครับ เราถอดกล่องตัวนี้ออก นี่นะครับ K03 H01 นะครับ แล้วก็จะใส่ตัวนี้ครับ KZV A61 นะครับ กล่องดรีม Super Cub เราทำการเสียบกล่องดรีมเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เข้าไปแล้วครับ เดี๋ยวเราสตาร์ทแล้วก็เบิ้ลรอบตัดให้ดู นี่นะครับ กล่องดรีม Super Cub ดูรอบนะครับ เห็นไหมครับ 9,900 ถึง 10,000 รอบนะครับ เดี๋ยวเราขับดูว่าเกียร์3ตัดเท่าไหร่ ของเวฟตัดที่100นะครับ รอนิดหน่อยนะครับ ไปแล้วครับดูเกียร์3นะครับว่าเกียร์3ตัดเท่าไหร่นะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับเกียร์3ตัด110ประมาณ110นะครับ เกียร์3ตัด110นะครับหน้าไมล์นะครับ ปกติของเวฟที่แล้วนะครับ รอบ 9,600 เกียร์3จะตัดที่ความเร็ว100ประมาณ100นิดๆครับ ตัวนี้ก็เกือบถึง110นะครับ แสดงว่ากล่องดรีมรอบเยอะกว่านะครับลึกกว่านะครับ ในสไตล์ของกล่องเดิมนะครับ ก็สายกล่องเดิมก็เลือกใช้ดูนะครับ ว่าจะใช้กล่องดรีมหรือกล่องเวฟนะครับ แต่ก็จะมีกล่องเวฟอีกรุ่นหนึ่งครับเป็น 2012ครับพวกเวฟ 110 i F4 รุ่นแรกๆนะครับรุ่นที่เป็นท่อลอดไอ้พักเท้าครับ ตัวนั้นจะเป็น หมื่นรอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นกล่อง S3 นะครับแต่ว่า S3 จะเอามาใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่า แถบไอ้ แม่เหล็กนะครับไม่ตรงนะครับ แถบอ่านค่า ไม่ตรงนะครับแต่ว่าตัวนั้นรอบก็จะ เยอะนะครับหมื่น ถึง 10,100นะครับ ก็สายกล่องเดิมก็ลองเลือกใช้ดูนะครับว่าจะใช้กล่องตัวไหนนะครับ เดินท้ายแรงนะครับรอบลึกนะครับ ลากเกียร์ได้เยอะกว่านะครับตึงกว่านะครับ รอบเยอะกว่าก็ย่อมดีกว่านะครับแต่ก็อยู่ที่เครื่องยนต์ของเราด้วยนะครับว่า ท้ายรอบถึงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองอีกสักรอบนะครับ ดูนะครับรอบ เห็นไหมครับ รอบมันตัดที่ 9,900 10,000 รอบนะครับ เมื่อเช้าผมขับรถมาครับรถผม สายน้ำมันหลุดครับน้ำมันก็รั่วครับ อารมณ์เสียนิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำมันเต็มถังก็หมดถังเลยนะครับ ค่อนข้างแย่นะครับเดี๋ยวเราลองดู เกียร์3นะครับว่าตัดเท่าไหร่ครับดูให้แน่ชัดนะครับ ไปนะครับเกียร์2นะครับ รอไปแล้วครับ ดูเกียร์3นะเพื่อนๆ นี่นะครับ กับ110นะครับรอบ9,800 9,900นะครับ รอบเบิ้ลมันจะประมาณ 9,900 หมื่นนะครับแต่ว่าขับจริงมันจะต่ำที่ 9,800 9,900ครับ แล้วก็กล่องเวฟก็จะเป็นเวลาเบิ้ลก็9ประมาณ 9,700 9,800นะครับแต่ว่า เวลาขับจริงก็แค่ 9,600นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ใครที่สงสัยหรือไม่มีข้อมูลก็ดูคลิปผม แล้วก็เข้าใจนะครับว่า กล่องดรีมรอบเยอะกว่าลึกกว่านะครับ ไม่ได้หมายความว่าจะแรงกว่าครับแต่จะแรงกว่าลูกในเกียร์ครับในการไล่สไตล์กล่องเดิมครับ กล่องดรีมจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับถ้าไม่เทียบกับ พวกกล่องที่เป็น KWW ของ 110i นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง MARK REMAP ด้วยนะครับ